เทคนิคต่อไปก็คือเทคนิคการใช้กระดานนะคะ เทคนิคการใช้กระดานนี้นะคะ ก็ประกอบด้วยอันที่หนึ่งคือความหมาย เทคนิคการใช้กระดานดำหมายถึง กลวิธีการเขียนหรือวาดตัวอักษร ตัวเลข ภาพ สัญลักษณ์ หรือลายเส้นต่างๆบนกระดาน ที่ใช้เป็นอุปกรณ์การสอนได้อย่างมีระเบียบ สะอาด เรียบร้อย ดูแล้วสวยงาม และเข้าใจง่าย วัตถุประสงค์ของการใช้กระดานดำนะคะ อันที่หนึ่งก็คือใช้เพื่อประกอบการอธิบาย สอง ใช้เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความรู้ ความคิดเห็น และศักยภาพด้านอื่นๆ สาม เพื่อเสริมการใช้สื่ออุปกรณ์อื่นๆ สี่ เพื่อใช้ประกอบการจัดกิจกรรมต่างๆในชั้นเรียน ประโยชน์ของกระดานดำนะคะ หนึ่ง ใช้สำหรับบันทึกข้อความสำคัญในการเรียนการสอนได้ทุกขั้นตอน รวมทั้งข้อเสนอแนะ แนวคิดทั้งของครูและนักเรียน และใช้สำหรับการแข่งขันเล่นเกมการศึกษา และที่สำคัญใช้เพื่อประกอบการอธิบาย สรุป และทบทวนบทเรียน อีกทั้งใช้ร่วมกับโสตทัศนอุปกรณ์และวัสดุอื่นๆ เพื่อช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น คุณสมบัติเด่นของกระดานดำ หนึ่ง สามารถใช้ได้ทุกเวลา ทุกโอกาส สอง ไม่ชำรุดเสียหายได้ง่าย สาม นักเรียนสามารถมองเห็นได้ง่ายทั้งชั้น สี่ เขียนและลบได้ง่าย ห้า นำเสนอข้อคิดใหม่ได้ทันที หก ใช้ได้ทั้งครูและนักเรียน ความจำเป็นของการใช้กระดานสำหรับการสอนของครู กระดานดำเป็นที่สำหรับบันทึกข้อความสำคัญที่ครูสอน รวมทั้งความรู้ของนักเรียน เป็นจุดรวมความสนใจของนักเรียนทั้งห้อง การเขียนกระดานดำให้ถูกต้องตามอักขระวิธีของการเขียนและการสะกด เขียนให้อยู่ในแนวระดับและเขียนให้เป็นไปโดยลำดับอย่างมีระเบียบ ครูต้องฝึกฝนให้เกิดทักษะความชำนาญ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดี และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนในเรื่องการเขียนตัวอักษร และการใช้กระดานดำ หัวข้อต่อไปนะคะก็คือเทคนิคการใช้กระดานดำ เทคนิคการใช้กระดานดำสรุปได้ว่า หนึ่ง ก่อนใช้กระดานดำควรคำนึงถึงความสะอาด ซึ่งจะทำให้เขียนได้ชัดเจนและน่าอ่าน สอง ต้องเขียนให้ตัวหนังสือมีขนาดพอเหมาะ อ่านง่าย ชัดเจน เป็นระเบียบไม่ชิดกัน หรือเขียนตัววัดจนเกินไป สาม ควรเริ่มเขียนจากด้านซ้ายของกระดานดำไปทางขวา สี่ ควรเน้นจุดสำคัญโดยการใช้ชอล์กสีหรือขีดเส้นใต้ ห้า เลือกสีของชอล์กให้เหมาะสมกับเนื้อกระดาน หก เวลาเขียนให้กวาดสายตาให้ตรงตามบรรทัดไม่เขียนขึ้นขึ้นลงลง เจ็ด เลือกเขียนเฉพาะหัวข้อหรือใจความสำคัญไม่ควรเขียนให้มากและแน่นจนเกินไป สรุปนะคะ ครูควรฝึกเขียนกระดานดำให้ถูกต้องตามหลักที่ได้ศึกษามา รวมทั้งพิจารณาดูตามความเหมาะสม หรือความบกพร่องของสิ่งที่เขียนในแง่ของช่องไฟ แนวระดับความชัดเจน เทคนิคการเขียนกระดานดำทำให้เกิดความชำนาญ เพื่อสามารถนำมาใช้ในการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ